สวัสดีค่ะนักเรียนในชั่วโมงนี้นะคะเป็นวิชาสังคมศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ ชั่วโมงนี้นะคะเราจะขึ้นบทที่สี่นะคะเรื่องของศาสนิกชนที่ดีนะคะ ในหัวข้อแรกที่เราจะเรียนนะคะก็คือการสวดมนต์ไหว้พระสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยและการแผ่เมตตาค่ะ การสวดมนต์ไหว้พระนะคะก็คือการสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยนะคะคำว่าพระรัตนตรัยนักเรียนจำได้ไหมคะว่า หมายความว่ายังไงนะคะ พระรัตนตรัยเนี่ยก็หมายความว่า ดวงแก้วสามประการนะคะอย่างเช่น หมายถึงพระพุทธพระธรรมและก็พระสงฆ์นะคะ ทีนี้ การ ทำไมเราต้องมีการสวดมนต์ล่ะคะนักเรียนนักเรียนรู้ไหมคะว่าผลดีของการสวดมนต์เนี่ยคืออะไรนะคะ การสวดมนต์นะคะก็เป็นการช่วยทำให้จิตใจเนี่ยมีสมาธินะคะแล้วก็คิดไม่คิดฟุ้งซ่านนะคะในขณะในขณะที่เราสวดมนต์เนี่ยก็จะส่งผลให้เราเนี่ยมีสติปัญญาที่ดีแล้วก็มีจิตใจที่มั่นคงนะคะ วันนี้นะคะนี่ในสไลด์นี้นะคะก็จะเป็นคำนมัสการพระพุทธเจ้านะคะแล้วก็คำสักการะพระรัตนตรัยนะคะในทางศาสนาพุทธเนี่ยก็คือบทสวดมนต์เนี่ยก็หมายถึงการเคารพ ในพระพุทธศาสนานะคะ ทีนี้วันนี้นะคะมิตรจะ มาชวนนักเรียนนะคะ มา สวดมนต์ไหว้พระนะคะ บทนี้นะคะเป็นการบท นมัสการพระพุทธเจ้านะคะก็นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะคะ แล้วก็เราเนี่ยต้องกล่าวสามจบนะคะกล่าวสามจบก็คือเป็นการไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะคะ ส่วนคำสักการะพระรัตนตรัยนะคะก็อิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามิ แล้วก็มึกขึ้นต้นเหมือนเดิมเลยค่ะอิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามิ และ รอบสุดท้ายนะคะก็คืออิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามินักเรียนเห็นไหมคะว่าบทเนี่ยคล้ายๆกันเลยแต่ว่ามันแตกต่างกันตรงนี้นะคะมีคำว่าพุทธแล้วก็คำว่าธรรมแล้วก็คำว่าสัง สังก็หมายถึงสงฆ์เนี่ยนะคะหมายถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปสวดมนต์ตามกันเลยนะคะนักเรียน
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ
ค่ะจากคลิปวิดีโอสักครู่นี้นะคะ ก็เป็นการสวดมนต์ คำนมัสการพระพุทธเจ้านะคะ แล้วก็สักการะพระรัตนตรัยนะคะ ต่อมาเนี่ยก็คือคำบูชาพระ พระรัตนตรัยนะคะ แล้วก็จะมีบทนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวนักเรียน เดี๋ยวมิจะให้นักเรียนเนี่ยสวดไปพร้อมกันเลยนะคะ แล้วก็ ให้นักเรียนเนี่ย นั่งท่าเตรียมนะคะ แล้วก็พนมมือพร้อมกันค่ะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพุทธังภควันตังอภิวาเทมิข้าพเจ้าขออภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน
กราบหนึ่งครั้ง สวากขาโตภควตาธัมโม
พระธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนัมสสามิ ข้าพระเจ้าขอนมัสการพระธรรม
กราบหนึ่งครั้ง สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนามามิ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระสงฆ์
กราบหนึ่งครั้ง
หลังจากที่เรามีการสวดมนต์ไหว้พระไปแล้วนะคะ เราก็จะมีการแผ่เมตตาค่ะ การแผ่เมตตาเนี่ยเป็นการส่งความปรารถนาดีให้กับมนุษย์นะคะ แล้วก็สัตว์ทั้งหลายนะคะ ให้เขาเนี่ยมีความอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ปราศจากความทุกข์ไม่ลำบากนะคะ หลังจากที่เราสวดมนต์เสร็จเนี่ยเราก็ควรแผ่เมตตาให้กับผู้อื่นนะคะ เพื่อเป็นการลดความเห็นแก่ตัวของตนเองนะคะ ทีนี้เรามาดูบทแผ่เมตตานะคะ บทแผ่เมตตาเนี่ยก็จะมีสัพเพสัตตานะคะ แผ่เมตตาให้กับสัตว์นะคะ เดี๋ยวเราไปแผ่เมตตาพร้อมกันนะคะ อย่างแรกนะคะ นักเรียนก็จะต้องทำจิตใจให้ สบายก่อนนะคะ แล้วเราก็จะ แผ่เมตตานะคะ เพื่อเพื่อเป็นการส่งความปรารถนาดีให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายนะคะ
บทแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
หลังจากที่เรามีการสวดมนต์แผ่เมตตาเสร็จนะคะเราหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมีการบริหารจิตและเจริญปัญญานะคะ ทำไมเราต้องบริหารจิตและเจริญปัญญารู้ไหมคะนักเรียน ค่ะ อย่างแรกนะคะ เรามาดูความหมายของการของเอ่อการบริหารจิตนะคะ เขาเรียกว่าการบริหารเอ่อฝึกสติ สมาธิและปัญญานะคะ สติ สัมสัมปชัญญะนี่นะคะ ก็คือ ความระลึกได้นะคะ แล้วก็รู้ตัวอยู่เสมอนะคะ ว่าตนเองเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่ รู้ว่าสิ่งใดควรทำไม่ควรทำนะคะ ใครที่สามารถฝึกสตินะคะ ให้มีสติได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี่นะคะ ก็ถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะคะ ต่อมาค่ะ การบริหาร สมาธินะคะ การบริหารสมาธินะคะ ก็คือการฝึกควบคุมจิตใจให้มีการจด จดจ่อแน่วแน่นะคะ กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ ไม่ ไม่เปลี่ยนแปลงจนกว่าจะถอนจิตออกไปจากสิ่งนั้นนะคะ ใครที่อย่างสมมตินักเรียนฝึกสตินะคะ ฝึกสติแล้วก็มีสมาธิใช่ไหมคะ พอเวลาที่นักเรียนอย่างนักเรียนฝึกใช่ไหมคะ ก็จะทำให้เราเนี่ย เอ่อ มี มีความเวลาที่ครูสอนใช่ไหมคะ นักเรียนก็จะมีสมาธิใน ในการทำแบบฝึกหัดนะคะ หรือว่าตั้งใจทำกิจกรรม อย่างใดอย่างหนึ่งจนสำเร็จนะคะ ค่ะ ต่อมาก็คือการ เจริญปัญญานะคะ การเจริญปัญญาเนี่ยก็คือความรอบรู้ คือความรู้ทั่วไป เข้าใจชัดเจน สามารถแบ่งแยกเหตุและผลได้นะคะ คนที่ มีปัญญานะคะ อย่างสมมุติว่า นักเรียนเกิดอารมณ์โมโหนะคะ นักเรียนก็คนที่มีปัญญาเนี่ยเขาจะใช้ปัญญาในการคิดวิเคราะห์นะคะ แล้วก็ แยกแยะเหตุกับผลนะคะ ว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ เหตุเกิดจากอะไร แล้วก็ดับ เหตุของความทุกข์นั้นนะคะ สติสมาธิและปัญญานะคะ เป็นสิ่งที่เกื้อหนุนกันนะคะ เวลาที่นักเรียนฝึกสติเนี่ย ก็จะทำให้เกิดสมาธิ พอเกิดสมาธิแล้วก็จะเกิดเห็นปัญญาในที่สุดนะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีการฝึก บริหารจิตและเจริญปัญญากันนะคะ การบริหารจิตเนี่ยนะคะ ก็หมายถึงการฝึกจิตเพื่อให้เกิดความสงบมั่นคงไม่หวั่นไหวกับสภาวะต่างๆที่เข้ามากระทบในจิตใจของเรานะคะ การบริหารจิตเนี่ยมีความหมายเช่นเดียวกับการฝึกสมาธินะคะ ทีนี้ การเจริญปัญญา การเจริญปัญญาเนี่ยก็คือการฝึกอบรมตนเองนะคะ เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจในสิ่งต่างๆที่ถูกต้องนะคะ และรอบคอบ มีความ ตรงตามความเป็นจริงนะคะ ขั้นตอนของการ บริหารจิตและการเจริญปัญญานะคะหนึ่งก็มีการบูชาพระรัตนตรัยนะคะ อันนี้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการสวดมนต์นะคะสองนมัสการพระรัตนตรัยนะคะสามการสมาทานศีลสี่การสมา สมาทานสมาธิภาวนานะคะและห้านะคะการฝึกสมาธิ และสุดท้ายนะคะก็คือการแผ่เมตตาและอุทิศส่วนกุศลนี้นะคะส่วนในขั้นตอนนี้คือการเจริญปัญญาส่วนใหญ่จะเป็นบทสวดมนต์ทั้งสิ้นนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะนักเรียนว่าการฝึกเจริญปัญญานะคะ หรือการฝึกสมาธิเนี่ยไม่ได้มีแต่แค่สวดมนต์เท่านั้นนะคะก็จะมีเรื่องของการฝึกยืนเดินนั่งนอนอย่างมีสตินะคะในสไลด์นี้นะคะก็เป็นการยืนอย่างมีสตินะคะการยืนเนี่ยก็คือกำหนดใจให้เราเนี่ยรู้ว่าตนกำลังยืนอยู่นะคะอย่างสมมติว่านักเรียนจะฝึกท่ายืนนะคะยืนอย่างมีสติก็คือ หนึ่งกำหนดใจให้รู้เลยนะคะว่าเราเนี่ยกำลังยืนอยู่ยืนอยู่ที่ใดเวลาใดแล้วก็เอาจิตใจของเราเนี่ยไปกำหนดไว้ที่ลมหายใจเข้าออกอย่างช้าๆนะคะ บางทีก็ไม่จำเป็นก็ไม่จำเป็นไม่จำเป็นที่จะต้องหลับตาก็ได้นะคะแต่ว่าการหลับตาเนี่ยก็เป็นการ รับรู้สัมผัสให้เราเนี่ยไม่ไป เขาเรียกอะไรเอาจิตใจเนี่ยไปยึดกับสิ่งที่เห็นนะคะแต่เราเนี่ยเอาจิตใจมายึดกับลมหายใจเข้าออกนะคะสังเกตดูอาการ เข้าออกของลมหายใจอย่างช้าๆนะคะ ต่อมานะคะคือการเดินอย่างมีสตินะคะการเดินอย่างมีสติเนี่ยเวลาที่เราจะเดินนะคะเราก็ ถ้าสำรวมก็คือเอามือประสานไว้ที่ด้านหน้านะคะแล้วก็กำหนด สติของเราเนี่ยไว้ที่เท้าซ้ายและเท้าขวาเวลาก้าวเท้าซ้ายก็รู้นะคะเวลาก้าวเท้าขวาก็รู้นะคะฝึกอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะเอ่อเวลาเดินเนี่ยไม่ช้าหรือไม่เร็วเกินไปนะคะแล้วก็ไม่แกว่งแขนนะคะหรือว่าอาจจะแกว่งแกว่งแขนได้แต่พองามนะคะ ต่อมาคือการนั่งอย่างมีสตินะคะอันนี้เขาเรียกว่านั่งสมาธินะคะส่วนใหญ่นักเรียนเนี่ยจะได้ฝึกท่านั่งใช่ไหมคะ ต่อการเวลาที่เรานั่งเนี่ยเราก็กำหนดรู้นะคะกำหนดรู้ว่าตนเนี่ยกำลังนั่งอยู่นะคะก็ควรนั่งให้หลังตรงนะคะ แล้วก็กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกกำกำหนดจิตสติของเราเนี่ยเอาไว้ที่ลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนะคะดูลมหายใจอย่างช้าๆนะคะ ค่ะต่อมานะคะก็คือการฝึกนอนอย่างมีสตินะคะ การฝึกนอนอย่างมีสติเนี่ยคือการกำหนดสติให้เรารู้ตัวนะคะว่าเรากำลังนอนอยู่ เวลานอนนะคะ เราก็จะนอนในท่าที่สุภาพนะคะ พระพุทธเจ้าเนี่ยก็ทรงชี้แนะว่าควรจะนอนในท่าสีหไสยาสน์นะคะ คือการนอนตะแคงขวาดังดังในรูปภาพนี้นะคะ การฝึกนอนอย่างมีสติเนี่ยก็เป็นการฝึกจิตใจให้เราสงบนิ่งนะคะ เมื่อหลับเนี่ยเราจะไม่ฝันร้ายนะคะ เวลาตื่นขึ้นมาเนี่ยก็จะรู้สึกสดชื่นนะคะ ค่ะที่มิตรกล่าวมาทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นการฝึกสติสมาธิแล้วก็เจริญปัญญานะคะ อย่างเช่นการสวดมนต์ก็เป็นการฝึกสติอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็มีการ ฝึกจิตใจของเราเนี่ย น้อมไปบูชาพระ พุทธเจ้าหรือพระรัตนตรัยนะคะ อย่างเช่นการแผ่เมตตาเนี่ยก็เป็นการ ฝึกจิตเราเนี่ยให้มีความปรารถนาดีนะคะ แล้วก็ละความเห็นแก่ตัวนะคะ เอ่อนอกจากการสวดมนต์เนี่ยก็จะมีการยืนการเดินการนั่งการนอนอย่างมีสตินะคะ มันก็จะมีวิธีการฝึกนะคะ เวลาที่เราฝึกบ่อยๆเนี่ยมันมีข้อดี เอ่อเป็นผลดีกับนักเรียนมากเลยนะคะ อย่างเช่น เวลาที่เราเจริญสติอยู่บ่อยๆนะคะ อยู่เป็นประจำเนี่ยก็จะทำให้เรารู้ตัวว่ากำลังทำอะไร เวลาที่เราปฏิบัติสิ่งต่างๆ เราก็จะไม่มีการผิดเกิดการผิดพลาดนะคะ หรือว่า ป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุในการเคลื่อนไหวร่างกายนะคะ เห็นไหมคะนักเรียนว่าการฝึกสติเนี่ยมีประโยชน์กับนักเรียนมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนนะคะ ก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยมีสมาธิในเรื่องของการจำได้ได้ยาวนานขึ้นนะคะ ค่ะ ก็มิตรก็อยากจะฝากให้นักเรียนนะคะ ลองฝึกปฏิบัติกันดูนะคะ เวลาที่ ก่อนนอนก็ได้ค่ะ ก่อนนอนสักห้านาทีสิบนาทีนะคะ เราก็มีการสวดมนต์นะคะ ทำจิตใจให้สบายสงบนะคะ แล้วก็มีการนั่งสมาธิ นั่งสมาธิเนี่ยก็จะฝึก ฝึก จับไว้ที่ลมหายใจนะคะ หายใจเข้า หายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้นะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยก็จะกำหนดว่าการกำหนดหายใจเข้าพุทหายใจออกโธนะคะ นั่งไปเรื่อยๆนะคะ ถ้า เอ่อถ้านักเรียนรู้สึกอึดอัดเนี่ยก็ ดูที่ลมหายใจนะคะ อย่าเพิ่งคิดฟุ้งนะคะ ก็ดูลมหายใจไปเรื่อยๆนะคะ สักสิบนาทียี่สิบนาทีนะคะ ก็จะ เอ่อมันเป็นประโยชน์กับนักเรียนมากเลยนะคะ ค่ะ แล้วในชั่วโมงนี้นะคะ มิสก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันในชั่วโมงหน้านะคะ นักเรียน สวัสดีค่ะ